สวัสดีครับ มาชมกันต่อนะครับ นี่คือภารกิจหลังจากที่ เราได้หว่านเสร็จสับเรียบร้อยครับ พอหว่านเสร็จสับปุ๊บ ทิ้งไว้1 คืนครับ นี่พอเช้ามาเราก็มาสูบน้ำต่อ ทีแรกครับ ไปเอาสูบนี้มาสูบของคุณลุงอีกท่านหนึ่ง ได้มาแต่ตัวสูบนะครับ เครื่องไม่มี ตามหาเจ้าของไม่เจอ รออยู่นานครับ ไปหาอีกลุงหนึ่งครับได้มาทั้งเครื่องทั้งท่อ ติดตั้งกันตรงนี้เลยครับ ถ้าเกิดไม่สูบออกนี่ ข้าวก็จะเสียครับไอที่หว่านไปเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลย เครื่องเบนซิน พิกัดบ้านยางน้ำอ้อมนะครับ เทศบาลยะวึกชุมพลบุรีสุรินทร์ เนื้อที่5 ไร่นะครับ ส่วนแปลงเล็กๆ2 แปลงอยู่นู่นต้นไม้2 ต้นนู่นนะครับ ก็คือ จุดที่เราทำการเพาะต้นกล้า เอาไว้เพื่อเตรียมไป ปักดำ อีกที่หนึ่งแต่ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงน้ำเยอะเหลือเกินไม่รู้จะดำได้หรือเปล่า ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่ ผมพามาชม บรรยากาศ การสูบน้ำนะครับวันนี้เป็นลูกชาวนาเต็มตัวครับวันนี้ครับ มาคนเดียวนะครับฉายเดี่ยวมากับเจ้าโชคมั่งมีซุปเปอร์จิ๋ว เป็นเด็กขนสูบครับ น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่ละครับ พอปั่นแล้วนี่รู้สึกจะแห้งเร็วเหลือเกิน ปั่นแล้วหว่านแล้วทิ้งไว้หนึ่งคืนนี่น้ำแทบจะหายหมดเลยครับ ส่วนแปลงนี้ยังไม่ได้หว่านนะครับ แปลงนี้เป็นของ เสี่ยเชิดนะครับ เสี่ยเชิดจากบ้านแสนสุข ยังไม่ได้มาทำ ก็เลยเอาน้ำเนี่ยมาไว้ให้กับพี่เชิดก่อน คาดว่าไม่นานแล้วครับ ก็จะหมด วันนี้ถ้าเกิดเสร็จเร็วก็จะได้กลับ เสร็จช้าอาจจะได้นอนอยู่นี่ครับ ไม่มีอะไรแน่นอน อ้าว ลาไปก่อนครับ สั้นๆ สวัสดีครับ